สวัสดีค่ะ วันนี้มาเหงาเรื่อง Gonna Spoil You ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าถึงตอนที่หนึ่งร้อยสิบ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปล Alice มังงะสบายๆ ถ้าใครอยากอ่านเองหรือว่าอยากให้กำลังใจและสนับสนุนผู้แปล เดี๋ยวจะแปะลิงก์ใต้คลิปด้านล่างนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มฟังกันฝากกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มฟังกันเลย น้องจะเป็นแฟนเขาพี่จะว่าอะไรไหมคะ เธอจะรักกับใครมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉัน แต่จะรักกับกู้ข่ายเจอไม่ได้ทำไม ก่อนหน้านี้นายพยายามลวนลามภรรยาของฉันบนเครื่องบิน นั่นมันก็เพราะฉันเห็นเขาเป็นตัวแทนของเสี่ยวเหยา และอีกอย่างฉันก็ได้ขอโทษภรรยาของนายผ่านทางข่าวในหนังสือพิมพ์ไปแล้วนะ เขาบอกว่าไม่เกี่ยวอะไรกับเขา มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไง ในเมื่อฉันเป็นของเขา เออพี่เหยา น้องเชื่อว่าครั้งนั้นมันคงเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด เพราะถึงยังไงน้องก็อยากเป็นแฟนกับเขา ตอนนี้น้องก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียวอยู่แล้ว ใครเจอยินดียื่นมือมาให้น้องแบบนี้ น้องก็อยากจะลองดู เสี่ยวเหยา ขอบคุณนะครับ ที่คุณยอมให้โอกาสผม ผมรอเวลานี้มานานมากเหลือเกิน สามีคะ ดูท่าทางทนายกู้จะชอบเสี่ยวเหยามากจริงๆนะคะ เรามาอวยพรเขาสองคนกันเถอะนะ คุณนี่นะ เธอจะคบกับใคร มันก็เป็นสิทธิ์ของเธอ ฉันเตรียมผู้ดูแลบ้านกับคนขับรถไว้ให้เธอแล้ว ช่วงบ่ายๆพวกเขาจะมาหาเธอ พรุ่งนี้ฉันจะออกต่างจังหวัด ถ้ามีเรื่องอะไร เธอก็สามารถโทรหาจั่วหลุน หรือผู้ช่วยก็ได้ แต่อย่ามารบกวนพี่สะใภ้ของเธอ น้องจะโทรหาพี่ไม่ได้แล้วหรอคะ กระดูกเท้าน้องเพิ่งจะแตก พี่ไม่ห่วงน้องเลยหรอคะ อ๋อ น้องลืมไป เราสองคนไม่ได้สนิทกันเหมือนเดิมแล้ว หากมีเรื่องอะไร น้องก็จะพยายามผ่านมันไปให้ได้ด้วยตัวเอง คุณคนเดียวที่ไหนกันล่ะครับ คุณมีผมแล้วนะ เสี่ยวเหยา ต่อไปผมจะทำให้คุณคุ้นเคยกับการต้องพึ่งพาผมนะ สามีของฉันเด็ดดวงดีจริง ให้ภรรยาออกแรงทำงานหนักเพื่อน้องสาว แล้วทำไมเขาถึงมีเรื่องอะไร ถึงไม่ให้ไปหาคุณเลยล่ะ ทนายกู้สู้ๆหน่อยสิ หมัดของฉันหนักมาก ฉันอยากจะชกเรียงคนเลยจริงๆ เธอต้องปกป้องตัวเธอเอง แม่เธอเหรอ บอดี้การ์ด พ่อบ้าน คนขับรถ ผู้ช่วยไม่ใช่คนหรือไง ฉันเป็นใคร ฉันกำลังดูละครน้ำเน่าอยู่เหรอ Excuse me นี่ฉันอยู่ที่ไหน สมองฉันเบลอไปหมดแล้ว สามีคะ เรากลับกันเถอะค่ะ ปล่อยให้เขาได้อยู่กันตามลำพังนะคะ เสี่ยวเหยามีเสน่ห์ดีนะคะ ถึงทำให้ใครคนหนึ่งเฝ้ารอคอยเขาได้นานแสนนานขนาดนี้ คุณจะไม่ว่าอะไรจริงๆหรอคะ ที่แฟนคลับหญิงของคุณจะไปสู่อ้อมกอดของผู้ชายคนนั้นน่ะ ผมก็คิดว่าท่าทีของผมได้แสดงออกอย่างชัดเจนแล้วนะ ฉันไม่มั่นใจนี่คะ ฉันรู้สึกว่าเสี่ยวเหยายังไม่ยอมปล่อยคุณ คุณดูสิคะ คนแปลกหน้าส่งภาพแคปหน้าจอที่สามารถทำให้คนเข้าใจผิดได้แบบนี้มาให้ฉัน แล้วเมื่อเช้าที่เสี่ยวเหยาไหลลงมาจนได้รับบาดเจ็บ มันก็ไม่เหมือนอุบัติเหตุเลยสักนิด โชคดีนะ ที่ฉันรู้สึกตัวเร็ว ไม่งั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกของเราบ้างก็ไม่รู้ และพอเสี่ยวเหยารู้ว่าไม่ได้ชนฉัน เขาก็มองฉันด้วยสายตาที่น่ากลัวมากๆ ผมจะตรวจสอบ ไอ พี ที่ส่งอีเมลมา ส่วนเรื่องเมื่อเช้าคงจะเป็นอุบัติเหตุจริงๆ และที่เสี่ยวเหยามองคุณแบบนั้น ก็อาจจะเป็นเพราะเจ็บมากจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เสี่ยวเหยาไม่ใช่คนที่จะทำร้ายใครได้ คุณอย่าคิดอะไรมากเลยนะ ก็ได้ค่ะก็ได้ เรารีบกลับบ้านกันเถอะค่ะ ฉันจะช่วยเก็บกระเป๋าให้คุณ เชอะไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ ยังไงซะตอนนี้เสี่ยวเหยาก็ไปคบกับผู้ชายคนอื่นแล้ว อีกไม่นานก็คงจะค่อยๆปล่อยวางสามีของฉันไปเองละนะ สองวันผ่านไป เสี่ยวเหยา ฉันเสี่ยวตี้เองนะ เธออยู่หรือเปล่า เชิญเข้ามา วันนี้หิมะตกหนักมาก ฉันเป็นห่วงกระดูกที่บาดเจ็บของเธอ กลัวว่าเธอจะหนาวเกินไป ก็เลยตุ๋นซุปมาฝากนะ วันก่อนผมยังไม่ได้แสดงความยินดีกับคุณที่ตั้งครรภ์เลยนะครับ ยินดีด้วยครับ ใช่ค่ะ เผลอแป๊บเดียวเอง ท้องก็โตขึ้นมากเลย ฮึงั้นวันนี้ก็ให้มันหยุดเติบโตซะสิ ไข่เจอ คุณอุ่นนมร้อนๆให้เสี่ยวตี้ดื่มจากแก้วสิคะ นี่ครับของคุณ โอ๊ย พี่สะใภ้พี่ให้ไข่เจอช่วยปิดให้ก็ได้นะ พี่ดื่มนมอุ่นๆก่อนเถอะ เดี๋ยวจะหนาวจนไม่สบายเอาได้นะ ไม่เป็นไร ฉันเปิดได้ เรื่องจิบๆแค่นี้ทำไม่ได้ก็ให้มันรู้ไป คุณนายจี้ครับ เคาน์เตอร์พยาบาลตามหาคุณ บอกว่ามีธุระกับคุณ ให้คุณช่วยไปหาหน่อยครับ อ๋อ เหรอ งั้นเสี่ยวเหยา ฉันไปก่อนนะ เธอก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ อืม พี่สะใภ้ต้องมาเยี่ยมฉันบ่อยๆนะคะ ถือว่าแกโชคดีไป สามวันต่อมา เสี่ยวเหยา พี่สะใภ้คะ ฉันอยากจะเชิญพี่ทั้งสองคนมาทานข้าวด้วยกัน พี่เหยาบอกว่าวันนี้พี่อยากจะกลับมาที่เมืองตง แล้วจะต้องมาที่สนามบินเลยค่ะ คุณนายครับ ถึงบ้านของคุณเสี่ยวเหยาแล้วครับ คุณนายลงรถระมัดระวังด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับค่ะคุณนายจี้ ประธานจี้มาถึงแล้ว อยู่กับคุณหนูที่ห้องหนังสือชั้นสอง ห้องแรกทางขวามือค่ะ โอเค ขอบคุณมาก อะพี่สะใภ้พี่ตบฉันทำไม เธอไม่ได้มีเจตนาชั่วช้างั้นเหรอ ถ้าฉันไม่ขวางเธอไว้ เธอก็จูบเขาไปแล้ว นั่นมันสามีของฉัน ทาวตี้ คุณกำลังโวยวายอะไรอยู่เหรอ น้องสาวแสนดีของคุณจะจูบคุณ ทำไมคุณไม่ขัดขืน แต่กลับนอนอยู่เฉยๆให้เขาจูบ พูดมาสิ พี่สะใภ้คะ พี่เข้าใจผิดแล้วค่ะ พี่ดูสิคะ มันมีฝุ่นติดอยู่บนหน้าของพี่เหยา ฉันก็แค่จะช่วยเช็ดออกให้ก็แค่นั้นเอง เลิกตอแหลสักที ถ้าเธอจะแค่เช็ดหน้าให้เขาจริง แล้วทำไมจะต้องเอาหัวมุดลงไปด้วย เจตนาแอบแฝงชัดมาก ทำไมคุณจะต้องว่าเสี่ยวเหยาแรงขนาดนี้ด้วย ฉันน้อยใจจังเลยค่ะ ฉันก็แค่อยากจะช่วยเช็ดหน้าให้พี่เหยา แต่พี่สะใภ้ก็มาเข้าใจผิด ว่าฉันจะจูบพี่เหยา ฉันมีคุณแล้ว ฉันจะไปทำเรื่องแบบนั้นได้ยังไงกันคะ คุณนายจี้ ผมรู้ว่าประธานจี้เป็นลูกเขยที่มีเสน่ห์ แต่ไม่ใช่ว่าใครก็จะชอบเขาไปหมดหรอกนะ คุณเป็นผู้หญิงตั้งครรภ์ คุณควรจะมอบจิตใจที่ดีให้กับลูกในท้องของคุณให้มากกว่านี้หน่อยนะครับ นี่คุณ คุณกู้ คุณฟังความแค่ข้างเดียว แล้วมาตำหนิภรรยาของผมแบบนี้ นี่น่ะเหรอที่เรียกว่าจิตใจดีของคุณ พี่เหยา พี่ไม่เชื่อน้องหรอกคะ พี่ลองส่องกระจกดูสิคะ ใบหน้าพี่มันมีฝุ่นติดอยู่จริงๆ มีฝุ่นแล้วไง ครั้งต่อไปได้เห็นอีก ก็ไม่ต้องมาช่วยเช็ดให้ฉัน ทำไมคุณกลับมา คุณบอกเสี่ยวเหยาแต่ไม่บอกฉันคะ แล้วที่ฉันบอกว่าเขาจะจูบคุณ คุณเชื่อฉันไหม ท้องโตแล้วก็ลำบากมากใช่ไหม อารมณ์ก็กลายเป็นรุนแรงไปด้วย คุณไม่เชื่อฉันงั้นเหรอ คนขับ จอดก่อน ในนี้มันอึดอัด ฉันอยากจะออกไปสูดอากาศสักหน่อย จือเหยา ตอบฉันมา คุณเชื่อไหม ว่าเสี่ยวเหยายังไม่ยอมปล่อยคุณ เขาคิดจะแย่งคุณไปจากฉัน ตั้งแต่ทำรถเข็นไหลลงมาจากทางลาดสูงที่โรงพยาบาล และเมื่อกี้ที่ทำให้ฉันเข้าใจผิด มันเป็นแผนของเขาทั้งหมด ถาวตี้ ก็จบแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ที่สำคัญมากๆๆๆกดติดตามคอมเมนต์ติชมเพื่อกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลได้ที่เพจ Alice มังงะสบายๆ แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปด้านล่างแล้วนะคะ ในเพจยังมีมังงะสนุกๆให้น่าติดตามอีกหลายๆเรื่องเลย เข้ากำลังใจและสนับสนุนผู้แปลกันเยอะๆนะคะ ผู้แปลจะได้มีกำลังใจในการทำผลงานออกมาให้พวกเราได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ